ก็สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะผมก็ นะผม ก็มาอยู่กับควานอีกเช่นเคยนะผม เราก็อาจจะ ยังไงนะผม กับควานนะผมก็หลังจากไลฟ์สดเสร็จนะผมควานก็ นะผม ก่อนเข้านอนนะผมแล้วก็ พาเสาห้านะผมลูกชายนะผมออกผูกไว้ข้างนอกนะผม พอดีโรงเก่านะผมที่ควานต่อเติมนะผม ก็ ที่น้องนะผมไลฟ์สดนะผมน้องมือถึงนะผมควานก็ต้อง ป้องกัน save ไว้นะผมไม่อยากจะให้ความเสียหายนะผมเกิดขึ้นนะผม แล้วก็พาเสาห้าผมออกไปผูกข้างนอกนะข้างๆนะผม โรงช้างนะผม ก็ เป็นภารกิจนะผมตอนก่อนเข้านอนนะผม เราก็ต้องนะผมมีหญ้าต้นไม้นะผมที่ควานตัดมานะผม ให้น้องได้ทานนะผม ก็วันนี้อาจจะ ตัดหญ้าไม่ได้เยอะนะผม ควานก็ เหนื่อยนะผม นี่ผมก็จะอยู่พี่ปุ้มปุ้ยกับพี่พลอยพี่ปุ้มปุ้ยกับเสาห้านะผม พี่พลอยผูกไว้ข้างบนนะผม น้องก็กินนะผมเมื่อวานเสาห้านอนเร็วนะผมแต่วันนี้สงสัยนะผมควานไม่อยู่นะผม ก็เลยไม่มีนะผม ท่านใดเนาะเอาหญ้าให้กินนะผม หรือ น้องกินไม่อิ่มนะผมคิดถึงควานหรือเปล่านะผม ประมาณนี้ผมกับควานนะผม ก็ ก่อนนอนนะผมพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้อง ไปหว่านข้าวอีกนะผม กับควานนะผม ในมุมมองนะผมของเราเราก็รักนะผมก็เป็นครอบครัวนะผมเดียวกัน แล้วก็ มันเป็นความสุขนะผมสำหรับ ควานนะผมจริงๆครับผม ได้นั่งดูได้เอาอาหารให้น้องนะผม มันเป็นความสุขนะผม ไม่เบื่อนะผมดูทั้งวันก็ไม่เบื่อนะผม ในความรักของเรานะผม ที่เรารักนะผม จากควานเองนะผมก็ตามที่เราควานพูดนะผม เห็นน้องกินนะผมก็สังเกตดูนะผม น้องกินไม่กินนะผม เราก็ต้อง รู้นะผมเป็นควานเองนะผม นี่นะผม ควานก็ถ่ายคลิปหลาย ก่อนหน้านี้นะครับผมแต่พอดี โทรศัพท์ เก่ามากนะผมก็เลย ตัดไปเฉยๆผมควานก็เลย เอาโทรศัพท์ที่ไลฟ์นะผมกำลังชาร์จอยู่นะผมก็มาไลฟ์ใหม่นะผม นี่นะครับผมกับควานนะผม ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะผมแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งนะผม อาจจะไม่ชัดอะไรบ้างนะผม ควานก็ขอโทษขออภัยนะครับผมทุกท่านนะครับผม เสาร์ 5ก็ไม่ถึงโรงนะผมด้วยความที่เราต้อง save ไว้นะผมเพราะว่าถ้าน้องอยู่ในโรงนะผม น้องอาจจะเล่นนะผม เราก็ เลยนะผมอยาก มีบ้านให้กับน้องนะผมอยู่โดดเดี่ยว <laughs> อยู่แบบ สูงๆนะผมบ้าน ควานก็หวังว่าจะ น้องจะได้บ้านเร็วๆนะผม เสร็จเร็วนะผม นี่นะครับผมก็ ฝากคลิปนี้ด้วยผมทุกๆท่านนะผมก็กล่าวคำว่าผมสวัสดีครับผม